วันนี้วันที่2ของคาราวาน6แม่นะคะ เราพักที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ เป็นจุดขาย ที่เราขายเรื่องของความเป็นเส้นทาง6แม่ วันนี้เช้าคณะมีความตื่นเต้นที่จะเดินทางพิชิตเส้นทาง 105 นะคะ ก็คือเส้นทางแม่สอด แม่ระมาดท่าสองยางนะคะ แล้วก็เราจะไปจุดแรกก็คือที่วัดดอนแก้วที่อำเภอแม่ระมาดนะคะ ก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปหินอ่อนที่งดงามนะคะ ซึ่งมีแค่3องค์ในโลกนะคะ ก็มีที่จังหวัดตาก มีที่อินเดียแล้วก็ปากีสถานนะคะ แล้วนอกจากนี้เราก็จะหลังจากนั้นเราจะเดินทางไปที่อำเภอท่าสองยาง ไปที่สถานพักพิง ที่บ้านทัศนีนะคะ เพื่อไปบริจาคสิ่งของให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่จะวางกับที่บ้านทัศนี รายการท่องเที่ยวนะคะ ในเส้นทางนี้เราจะไปไหว้กราบสรีระหลวงปู่สร้อยนะคะครูบาสร้อยที่เป็น เกจิอาจารย์ดังของจังหวัดตากนะคะ ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของ เส้นทางการท่องเที่ยวเชิงศาสนาค่ะ
ขอบคุณมากครับ